วัสดีครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ ปาลีกับสิพาไปออกไม้ครับ ไม่รู้ว่าไม้ใดไป มื้อนี้พาไปตกปลากดครับ แล้วก็เดินทางครับ เก็บของใส่รถเรียบร้อยแล้ว ไป เดินทางเดินทาง เอ้า อันนี้ไว้ใส่วะ เดี๋ยวเอาหมวกกันน็อกก่อนครับพี่น้อง ไป เดินทางตกปลากัน สำหรับไม้นี่ก็สิไปไม้ห้วยคุ้มมุม สัมภาระเรียบร้อย ขึ้นรถ ไป มัดไปอยู่ เดี๋ยวซื้อกับเขาวก่อนครับ ซื้อกับข้าวก่อน แค่เอาลิ้นให้หน่อย ลิ้น ลิ้น ลิ้น
ลิ้น ลิ้น
กกลิ้น กกลิ้น
เออ ได้ยัง ได้ยัง
ลิ้นเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 ดิ
ข้าวเหนียว 20 บาท
เอาไส้อีก 30 บาท พ่อบ่ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ พ่อ พ่อ พ่อ
เรื่องเลยกินบ่เบิดจะได้ อ่า
หนึ่งนี่ยัง
เอาเท่าไรแก้วแก้วเอา
โอเค
เบิ่ง
ให้สิไปตกป่า
ตกปลาใส่
โอ้ยไปเรื่อยๆ
เออ
ไปแบบไม่มีจุดหมาย
เออ
ห่างกันกับเมียสักพัก
เออ
ถุงจะบาทนี่แม่ป้า
ถุงละ10
อยู่น้ำกันมันเบื่อขี้หน้ากันตัว
เออ
ต้องไป
บ่เบียดอกจบทำเช้าจบทำแรง
<laughs> หากินคนละระบบเมียสิไปไต่อันเรียกก็ไต่แมงกินุ่น
เดี๋ยวแม่กินด้วยถึงแม่กรอบ
ผัวไปหาปลาโอ้บันเทิงอีหลี
นาย
นายนายนาย
นายนายนายใช้เฮือนอีก
บ่เป็นตะลุยติ
ปู
อันใดก็ครับ
บ่เป็นตะลุยติ
บ่ครับ ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นออกบ้านแต่ละเที่ยนี่โอ้ยจังบักจัง
ปูมึงเกิดมาเป็นผู้หญิงเฮ็ดหยัง จักหยังจ้ะ อันเฮ็ดหยังกับอัน บ่มีผู้เฮ็ดเราก็ต้องเฮ็ดเอา
เก่งแล้วเก่งแต่ยามไปเนาะยามมามันจมเก็บหลังปวดเอวอยู่หั่น จักมันสิไป ใส่หยังหยังผมเก็บปานใดผมก็อดเอาเด้ผมทนเอา
อย่าจม
ครับห้ามจม
จักไปสินั่นพะนะตื่นขึ้นมาบ่ได้ไปมันก็อยากไปมันว่า
เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
ไปคือเก่า100
เอามาอย่าไปอุ่น
จัก
แม่ค้าก็ได้อุ่นเฮ็ดหยัง
ย่านยำยาก อุ่นซ้ำซับ
เหนียวปานใดก็บ่จมให้แม่ค้าดอก
เออ ฮู้อยู่ว่ามันเหนียวแม่นบ่
เออ ฮู้อยู่ว่าคันมันเย็นแล้วก็ต้องทำใจจักหน่อย
เออ <laughs> มันบ่
ใส่ 30
โอ้
ก็เป็น80 บาทเนี่ย
จังซั่นแล้วจังซั่นแล้ว
โอ้ยแม่ค้านี่
จังซั่นแล้ว มันก็หังเป็นไปเสื้อผ้าเว้าคักๆเขาแล้ว
<laughs>
คันได้ว่า คันได้เว้าแล้วมันก็ไปตะพึดตะพือ
พอมันกินบ่หมด
เอาอัน มื้อวานมื้อก่อนเขาเจ้านี่ไอ้โกนไปใส่ด่างมันได้ปลาแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
ปลาขาวนี่
ก็มันหากินคนละแบบ
ติ
ครับ ของผมไปตกเอาเด้
ว่า ว่าใส่ด่างคือว่า
ด่างมันง่ายโพด <laughs> บ่แซ่บอีหลี
ติ เออ
แต่ว่าผู้เขาเจ้ามักหาเขาเจ้าก็สิว่ามันแซ่บอยู่ล่ะแต่ว่าโอ้ย
เออ
อันนี้ยิ่งไปแบบดึกๆตี 4ตี 5กลับจังซี่มันแซ่บตัวป่า
แฮ่งดีตัวว่าติ
ครับ มัดไว้นี่เลยครับ เดินทางเลยมายุงมายังคือจังรถอัน อิหยังเกาะ รถ ขายกับข้าวพ่วงหรีด ทางเข้าไปอีกประมาณ 5 กิโลครับ 4 กิโล ประมาณ 4 กิโลถึงหมายครับ เป็นทางลูกรังครับ ถ้าช่วงนี้ฝนบ่ตกมื้อสองมื้อก็ไคอยู่ บ่ค่อยจื้นปานใดครับ ทุลักทุเลจักหน่อย นี่ก็มาครับ สองเซียนครับ เซียนมานะกับเซียนดิ่งครับ แต่ว่าเซียนดิ่ง น้ำก้นมากครับ เพราะว่าเฮ็ดแล้วเวียกก็สิค่ำแน่ครับ ทุ่มครึ่งจังสิออกมาว่าซั่น เอา เดี๋ยวเฮามาตกก่อนครับ มาตกถ่าเวลาไปครับพี่น้อง โอ้ ไหลแฮงน้ำ เขียวเขียวเขียว น้ำไหลแฮงอยู่ เบิ่งลักษณะการไหลของน้ำครับ โอ้ย ไปครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลาโดดดุ้งดังดุ้งดังอยู่เลย งาม บ่ได้มาหลายมื้อครับ บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ว่าปลาบ่ถึงว่าจัดครับ แต่ว่าพอได้กินอยู่ นี่ครับ สภาพไม้ ไป เดี๋ยวจอดรถครับ หมาเนื้อปูเด้อ นี่ลงอ้อยลงหยัง โอ้ย มาแล้วครับ สภาพไม้ครับพี่น้อง สภาพไม้ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ น้ำก็ถือว่าไหลพอได้อยู่ นี่คือเขาเอิ้นห้วยคุ้มมุมครับพี่น้อง ไม้งามๆ แต่ว่าปลาก็สิห่างจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจังใดก็มาลองเบิ่งครับ เขาเรียกว่าฮอดหมายแล้ว ใช้เวลาเดินทางประมาณ 34 นาที ครึ่งชั่วโมงครับ ไป เดี๋ยวไปแต่งของครับ แต่งของครับ เอาได้ที่ตี อันนี้สิตีวางก่อนเด้อพี่น้อง สิตีวางก่อน สำหรับคันก็สิใส่คัน 7 ฟุตครับ 7 ฟุต คัน 7 ฟุต ตีวางก่อน เดี๋ยวก็เลือดก่อน ท่านได้ลงออยครับ ท่านได้แต่งออย ทำก่อน ท่านได้แต่งออยครับ ตอนนี้ก็ตีก่อน ไอ้งามครับ เซียนเขาเจ้ามากับว่ามันไม่โตครับ ครับ ก็เรียกมากับพ่อได้กินอยู่ สำหรับ ตีน้ำไหลประมาณนี้ก็สิใส่ตะกั่ว20 กรัมครับ20 กรัม ใส่ลูกปัดน้ำ ตะกั่ว20 กรัมนี่หูมันหูตะกั่วสิใหญ่จักหน่อยก็ใส่ลูกปัดน้ำครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ ดวงเบ็ดก็สิยักไม้ครับ ยักเอาชิงยาว ชิงยาว ชิงยาวเกือบศอกหนึ่งหมดแล้วครับ เกือบศอกหนึ่ง เบ็ดใช้เบอร์ 12 เบอร์12 เบอร์12 เบอร์12สำหรับเหยื่อมื้อนี้ ตัวแรกเขาก็จะใส่ต้นชุมแพครับเหยื่อต้นชุมแพครับ มื้อนี้เอาพานหมามาครับต้นชุมแพครับเพราะว่าเบ้าเล็กที่ใส่สองยี่ห้อนี้ครับ สองยี่ห้อนี้ ดีบ่ดีบ่รู้ครับแต่ว่า เบ้าเล็กใส่ก็บ่เคยผิดหวังครับ กับ เหยื่อสองค่ายนี้ครับ ฝนก็ส่งลิ้นอยู่ แล้วนี่รอบมื้อแลงมันนี่ตกมาแห้งเลย ยักง่ายๆครับจักหารอบ หารอบก็พอครับปรากฏ ใส่ เอ็นเบอร์8 ปอนด์ครับสายหนา8 ปอนด์ ที่ประมาณที่แหละพี่ เกือบศอกครับ พี่ครับ ชิงประมาณที่แหละเกือบศอกเลยพี่น้อง เพราะว่า เขาตีว่างขั้นนี่ก็คือให้ปลามันคาบเหยื่อไปเลยครับ บ่ได้เฮ็ดชิงสันชิงสันนี่สิเป็นการชิงจังหวะครับ สำหรับ ขั้นที่ เขาจับขั้นครับเขาตีจับขั้นเขาก็ชิงจังหวะครับ นี่เป็นลูกหมุนครับ ลูกหมุนเบอร์น้อย เบอร์น้อยเบอร์ใหญ่เล็กก็แล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้อง ถามว่าใส่ได้บ่ก็ใส่ได้หมดครับ แต่ว่า เบ้าเล็กใส่เบอร์นี้ครับเบอร์น้อยเบอร์2 เบอร์2มั้ง จำบ่ได้แล้วเพราะว่า เบ้าเล็กเอามาใส่ในกล่องเครื่องมือต่างหากอีกบ่ได้ ใส่กล่องกับมากับมัน ถ้ากล่องมากับมันมีเบอร์อยู่ แล้วตัวนี้ก็จะติดกระดิ่งไว้นะครับ มีความ เขาเฮ็ดเป็นห่วงไว้ เฮ็ดเป็นห่วงแล้วเขาก็สอดเข้าในลูกหมุนเลยครับ ง่ายๆ ครับ เวลาขาดก็มันขาดไปเลย นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ชุดสายหน้า ตีแบบวางคัน ชุดสายหน้าประมาณนี้ เอา เดี๋ยวมาเข้าเหยื่อกันเลย เหยื่อแรกก็สิเอาสีใหญ่ๆ จักหน่อย มันหมานเด้อปู่เด้อ หาอยากหากิน มันหมานผู้ใดก็ว่าหมายนี้บ่ได้โตนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนดู มันคือเพิ่นบ่ เอาตีไม้แรกครับ ครับ ยามมื้อคืนนี่อย่าลืมนะครับ กระดิ่งใส่ไว้ ครับ เดี๋ยวเรามาแต่งคันที่สองบัด บรรยากาศหน้าหมายครับ หลังลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีตอดอยู่ครับพี่น้อง ตอดอยู่ แต่สับบ่ติด เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เซียนมานะอยู่ฝั่งพุ้นครับ เส้นดิ่งก็กำลังออกมาครับพี่น้อง ลุ้นกันว่าสิมี ตัววะสิได้ตัววะ ลักษณะเล่นก็คือ เหมือนปลาน้อยครับ ปลากดน้อยเล่นมันคาบแล้วมันก็ คาบบ่ติดเบ็ด เบิ่งจักชั่วโมง2ชั่วโมงครับถ้าบ่ได้ก็สิพากันย้ายหมายครับพี่น้อง ปรึกษากันแล้วก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆ บ่รู้ว่าสิไปตกหมายใดครับแต่หมายแรกปะเป็นหมายห้วยคุ้มมุมครับ หมายห้วยคุ้มมุม น้ำงามครับแต่ว่าปลาอยากถอยแล้วครับ บ่แน่ก็อาจจะยังเว้นแหมากวนครับพี่น้อง ปลาก็ได้ส่งพ่อในกาเขาแต่ว่าปกติดีเบ้าเรียกก็มา4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันกินดึกอยู่ครับนี่ ห้วยคุ้มมุมนี่ ไม้สะพานรู้สึกว่าจะกินดึกอยู่ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆว่าสิมีตัวเขามากินอีกวะ กิน4-5 ตัวอยู่แต่ว่าสับบ่ได้ติด สงสัยปลาสิตัวบ่ใหญ่ครับ ปลากดสิตัวน้อยอยู่ เราก็ยังลุ้นไปเรื่อยๆรอ ถ้าบ่มี ก็ย้ายหมายไปครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องให้เบิ่งโตจนได้แล้วครับมื้อนี้ พี่น้องที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามช่องกินตกเที่ยวนะครับ ที่สี่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันช่วงนี้ก็ห่างหายจากนาดินนะครับกับพาพี่น้องเล่นตามฤดูกาลครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำแดงปลาน้ำแดงกับพามาตกปลากดครับ ครับพี่น้อง ย้ายไม้ครับ มื้อนี้ไม้สองครับย้ายมาไม้สองไม้แรกได้ ปลาดุกครับผ่าว่าตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับไม้สองเดี๋ยวมาลุ้นกันไม้สองครับ สภาพไม้นี่เขื่อนหนองหวายครับ เขื่อนหนองหวายครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง จะมีตัวหรือเปล่า หมายที่สองนะครับหมายที่สองแล้ว
นี่ตรงนี้เอา นี่บางทีเนี่ย
เมียนจะเฝ้าลง จัดขนาดนั้น
ดำเลย
อย่าดำอย่าดำ ห้ามดำ
หัวเขาจะมอง
<laughs>
อ๋อเมื่อวานบอกว่าหมายเดียวเนาะ แล้วก็ดำเทหมดเลย
โอ ย
ปลากินหรอก มีหมายที่เขาขาย
ไปครับลุ้นกัน ไม่แรกที่ตัววะ ปลาขนาดนี้อาจจะเกิดเดือดแต่น่าหรอก
เบียด อะไรร่วงอ่ะ
ฮะ
อะไรร่วง
ตั้งใจเอา
ฮะ
ตั้งใจทิ้งลงเลย
อะไรอ่ะ
กระเป๋า
เรา เป็นคนเนี่ย
ก็ขนาดนั้นเดี๋ยวมันเนาะ
คือไหนติดตรงนี้อ่ะ
แล้วแต่มักเอาเลย โอ้ถุงหอยยี่ห้าด้วย โอ้ยถุงไว้ก็มาไกลเลย โอ้ยปล่อยถุงไว้มาจริงๆดิ โอ้ย มันก้นนะเนาะ
อ๋อผมว่าลมอยู่มุมนู้นนี่
โอ้ยเสือหลดน่ะ โอ้วันละพี่อ่ะ
แม่นผมว่าอยู่มุมนู้น
นี่ที่ยังวะ
ลากไปอีกลากไปอีกนี่
เดี๋ยวก็ไม่ติดนะ เดี๋ยวเอาไว้เก่าก็เจ้าดอก
อะไรอ่ะ
โอ้ยหนึ่ง ยังวะ
มีอะไรวะ
ไม่ นั่งว่างยาเขาสิ
ปกติตรงนี้ไม่มีอะไรเนี่ย
เหรอ หมดไปแล้วหนึ่งชุด พี่น้องเหรอ โอ้ย
เอา
มาแล้วครับพี่น้อง เอา นี่ครับ โอ้โห
โอ้ขี้บุหรี่
ปลาเกิดน้องไหวโอ้โหสุดยอด
สามภาพอีกแล้ว
ตัวแรกครับพี่น้องตัวแรกมาแล้วเอา รุ่นกัน ใช่ใช่ใช่ว่าไง อ้อยลงดิ่งเลย
เนี่ย
อ้อยลงป่าดิ่งเลย ง่ายอ้อยไปฟังนั่น
หยุดยัง ตัวเดียว
โอเค เดี๋ยวครับสวย
แต่ไม่ตัวเดียว
ครับก็ในเวลาเก็บของแล้วนี่ครับ ผลงานครับ3ตัวอากๆเลยพี่น้อง4ตัวครับ ปลา ดุก คอรอนะครับเบิ่งใส่ครับพี่น้อง โอ้ยไงครับ เนี่ย คืออิ่มเลยนะครับ3ตัว ฝากผลงานไว้แน่นะครับคลิปต่อไปเบ้าเล็กสิพาไปไม้ใดกะให้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเก็บของครับ ในเวลาแล้ว เอาสวัสดีแล้วครับเก็บของแล้ว